ว่าแต่พระสูตรที่เหลือเนี่ยจะให้ Nick ค่อยๆอ่านไปแล้ว ให้พี่บีค่อยๆอธิบายหรือว่าเอารวดเดียวเลยครับ
อยากได้สรุปเป็นคำถามดีกว่าครับเพราะว่า
เจ็ด สรุปเป็นคำถาม
เหลือ20 นาที เหลือ20นาทีนี้เที่ยงคืนก็ น่าจะพอกันละ
สรุปเป็นคำถามจะสรุปยังไงดีเนาะ
บอกชื่อพระสูตรมาถ้าพี่จำยังจำพระสูตรได้เดี๋ยวพี่จะพูดสรุปสั้นๆให้ฟัง
ครับผม
พระสูตรชื่อพระสูตรอะไรเรื่องอะไรประมาณยังไง
ชื่อพระสูตรนะครับ
เดี๋ยวต้องดูชื่อพระสูตรชื่ออะไร
เดี๋ยวนี้กดหาก่อน
จะจำได้
พระสูตรนี้จะเกี่ยวกับมรรคแปดครับ มรรคแปดสำหรับ อริยะ อนาสวะ กับแบบปุถุชนสาสวะ ชื่อพระสูตรก็คือ มหาจัตตารีสกสูตรครับ
มหาจัตตารีสกสูตรโอเคพูดสรุปนะ
เล่มที่ 14 ฉบับหลวง ครับ
ครับจำพระสูตรได้ มหาจัตตารีสกสูตรเนี่ย ก็โดยรวมกล่าวเรื่องของการเดินมรรค วิธีการเดินมรรคนะครับใครที่ต้องการจะเดินมรรคนะ แบบให้เห็นขั้นตอนละเอียดขึ้นมา อย่างดีเลยนะ ศึกษามหาจัตตารีสกสูตร แล้วก็ในพระสูตรเนี้ย ขอแบ่งออกเป็น3ส่วน3ส่วน นะครับขอแบ่งพระสูตรนี้ออกเป็น3ส่วนจะพูดทีละส่วนส่วนที่1พระองค์พูดเรื่องของ สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะนะ คือสมาธิเนี่ย มันมีประมาณว่า1ก็คือมีมิจฉาสมาธิ แล้วก็มีสัมมาสมาธิในสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ยที่เขาก็เป็นสัมมาสมาธิ แต่สัมมาสมาธินั้นก็แบบ ก็ไม่ใช่ของอริยะ มันจะมีสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะอยู่ เพราะนั้น ผมยกตัวอย่างขึ้นมาสมาธิ3อย่าง สมาธิที่เป็น มิจฉาสมาธิเนี่ยหรือสมาธิผิดความตั้งใจมั่นผิดเนี่ย คือมันไปตั้งมั่นในความเป็นอกุศล จิตก็ตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่เนี่ย มีอยู่แบบเป็นอกุศลต่อเนื่องยาวนานนะ ส่วนใหญ่จะอยู่กับเรื่องกาม หรือพยาบาทอย่างเงี้ย โอ้โหโกรธใครโกรธไม่แล้วไม่หายโกรธอยู่นั่นแหละไป ทำแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดนั่นแหละคือ จิตตั้งมั่นอยู่กับความเป็นอกุศล หรือเราเสพกามแบบโอ้สยบมัวเมาจะดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตาม อันนี้ก็คือเป็นความตั้งมั่นของจิตที่มีอารมณ์นั้นอารมณ์เดียวเลย อารมณ์เป็นอกุศล อกุศลอารมณ์เดียวเลย อันนี้มาดูสัมมาสมาธิของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ทำเข้าฌานได้เข้าฌาน1 2 3 4ได้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ทำสมัยที่พระองค์อยู่กับท่านอาจารย์เนี่ยอาราลดาบทอุทกดาบทเขาก็เข้าฌานได้นะ ก็เป็นสมาธิเหมือนกันแต่ไม่ใช่สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเพราะว่า ท่านก็ไม่ใช่อริยะนะ ท่านไม่ใช่อริยะ คราวนี้มาดูสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเป็นยังไง ก็พระองค์ตรัสว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ยจะต้องประกอบด้วย ธรรม7ประการหรือมรรคทั้ง7ทั้ง7องค์ นะ ก็ไล่ตั้งแต่อะไรไล่ตั้งแต่สู่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติเนี่ย7ตัวเนี่ย โดยมีสัมมาทิฏฐิเป็นประธาน สัมมาทิฏฐิเป็นประธานนี่คือประธานะนี่คือมาก่อนนะ แปลว่าเป็นใหญ่ก็ได้แปลว่ามาก่อนก็ได้ประธาน ประธานะประธาน พระองค์บอกสัมมาทิฏฐิเป็นประธานคนที่จะเดินมรรคได้ต้องเป็นคนรู้ผิดชอบชั่วดีรู้อะไรถูกอะไรผิดรู้อะไรเป็นสัมมารู้อะไรเป็นมิจฉา ถ้าเขาไม่รู้นะบางทีเขาเดินมรรคมิจฉามรรคยังไม่รู้ตัวแล้วว่าเดินผิดอยู่เพราะนั้นคนที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะต้องมีก่อนนะคนจะเดินมรรคต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน แล้ว ตัวที่แวดสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะเนี่ยที่บอกว่าประกอบด้วยมรรคทั้ง7องค์เนี่ย และมรรคทั้ง7องค์ก็ต้องเกิดมาตามลำดับนะ เกิดมาตามลำดับซึ่งพระองค์จะไปตัดในส่วนที่2นะ ส่วนแรกพูดไปแค่ตรงนี้แล้วพอพูดถึงมรรคทั้งไอตัว7องค์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พระองค์ไล่ลำดับเลย ความเกิดขึ้นของ สัมมาทิฏฐิเกิดจากอะไรเกิดจากโยนิโสมนสิการเกิดจากการฟังคำของใครมาแล้วเธอโยนิโสมนสิการก็จะเป็นสัมมาสมาธิ โทษทีสัมมาทิฏฐิใช่ไหมพูดแล้วก็ พูดยังพูดผิดละ เมื่อเราโยนิโสมนสิการ เราฟังคำใครมาโยนิโสมนสิการ ทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิแต่ถ้าฟังคำใครมาเราอโยนิโสมนสิการจะเกิดมิจฉาทิฏฐิ เพราะนั้นตัวโยนิโสโยนิโสเนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยนขั้วของมรรคเลย นะไปสู่มรรคผิดมรรคถูก การที่เราได้ยินได้ฟังคำใครมาอันเนี้ยเป็นแค่เหมือนกับ ต้นทางที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ มิจฉาสัมมาแต่พอเรากระทำไว้ในใจโดยไม่แยบคายจะไปสู่มิจฉามรรคเลย แต่ถ้าใครกระทำไว้ในใจโดยแยบคายคนนั้นจะเข้าสู่สัมมามรรคอันนี้คือองค์มรรคที่เป็นอริยมรรค นะครับและจะเริ่มต้นที่สัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นประธานหรือมาก่อน นะ ต้องมาก่อนตัวแรกสัมมาทิฏฐิเกิดปุ๊บเนี่ยสัมมาสังกัปปะยังไม่เกิดนะ สัมมาสังกัปปะยังไม่เกิด ในส่วนที่สองของพระสูตรเนี่ยพระองค์บอกว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะเจริญขึ้นได้นะพอมันเกิดมันเริ่มเกิดละ มันเริ่มเกิดพี่ชอบอุปมาเหมือนต้นไม้ที่เราเริ่มปลูกอะที่เพาะเมล็ดขึ้นมาเนี่ยอ่ะปลูกมาแล้วคราวนี้ สัมมาทิฏฐิได้เกิดขึ้นเหมือนกับเมล็ดพืชนั้นแล้วเนี่ยอันนี้อุปมาพี่นะบอกกันนะอุปมาพี่ เราก็เอาตัวของรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรเนี่ย กระทำลงไปในต้นพืชนั้นจนมันเจริญงอกงามขึ้น พระองค์ให้เราใช้ธรรม3ประการหรือมรรค3องค์ในการเจริญมรรคองค์แรก นะอันที่1ใช้สัมมาทิฏฐิเพื่อเจริญสัมมาทิฏฐิฟังไม่ผิดหรอกนะอันนี้พูดไม่ผิดใช้สัมมาทิฏฐิเพื่อเจริญสัมมาทิฏฐินะ สัมมาทิฏฐิ ที่เป็นต้นอ่อนนั้นเนี่ย พระองค์กล่าวว่าอย่างไรกล่าวว่าทานที่ให้แล้วมีผลเนี่ยเธอมีความเห็นไม่วิปริตว่าทานที่ให้แล้วมีผลยันที่บูชาแล้วมีผล สังเวยที่บวงสรวงแล้วมีผล กรรมดีกรรมชั่วมีโลกนี้โลกหน้ามีมารดาบิดามีสัตว์ผู้เป็นโอปปาติกะมีแล้วก็สมณพราหมณ์ผู้รู้ผู้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้โลกหน้าแล้วก็บอกสอนมีอยู่ประมาณนี้นะ แต่ทุกคนสามารถเข้าไปอ่านในพระสูตรเต็มได้ซึ่งอาจจะจำได้ไม่ครบถ้วน อันนี้คือตัวของ สัมมาทิฏฐิที่เป็นเมล็ดที่กำลังงอกขึ้นมาคราวนี้สัมมาทิฏฐิที่เป็นตัวไปกระทำให้เจริญเนี่ย สัมมาทิฏฐิเนี่ย คือความที่เขารู้ว่าอะไรเป็นมิจฉาอะไรเป็นสัมมาอะไรถูกอะไรผิดคือรู้ผิดชอบชั่วดีอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิที่ไปเจริญสัมมาทิฏฐิที่พูดถึงทานที่แล้วมีผลยันที่บูชาแล้วมีผล ก็คือไปเจริญในส่วนของเมล็ด ต้นอ่อนนะใช้ว่าต้นอ่อนของสัมมาทิฏฐิ ใช้สัมมาทิฏฐิเจริญสัมมาทิฏฐิใช้สัมมาวายามะเจริญสัมมาทิฏฐิใช้สัมมาสติเจริญสัมมาทิฏฐิใช้มรรค3องค์กระทำไปจนมรรคองค์ที่1จนมรรคองค์ที่1เนี่ยเจริญเติบโตขึ้นมาเหมือนต้นพืชต้นพืชเจริญเติบโตขึ้นมาก็ผลิดอกออกผลแล้วผลที่ออกมาเนี่ย พอตกลงมาปุ๊บต้นที่งอกใหม่จากต้นสัมมาทิฏฐิ ต้นนั้นจะเรียกว่าสัมมาสังกัปปะ นะเป็นสัมมาสังกัปปะแล้วพอต้นสัมมาสังกัปปะเนี่ยมันจะเริ่มมันงอกขึ้นมาปุ๊บใช้ตัวเดิมครับ3องค์พระองค์ให้ใช้สัมมาทิฏฐิไปเจริญสัมมาสังกัปปะใช้สัมมาวายามะเจริญสัมมาสังกัปปะใช้สัมมาสติเจริญสัมมาสังกัปปะจนต้นสัมมาสังกัปปะเจริญงอกงามผลิดอกออกผล ได้เมล็ดใหม่ตกลงมา งอกขึ้นมาเมล็ดนั้นงอกเป็นต้น ต้นนั้นคือสัมมาวาจา แล้วก็ยังใช้ตัวสัมมาทิฏฐิเจริญสัมมาวาจาใช้สัมมาวายามะเจริญสัมมาวาจาใช้สัมมาสติเจริญสัมมาวาจาจน สัมมาวาจาผลิดอกออกผล ได้เมล็ดใหม่งอกออกมาเป็น สัมมากัมมันตะ ทำเหมือนเดิมใช้ตัวสัมมาทิฏฐิเจริญสัมมาสังกัปปะโทษทีใช้สัมมาทิฏฐิเจริญสัมมากัมมันตะใช้ตัวสัมมาวายามะเจริญสัมมากัมมันตะใช้ตัวสัมมาสติเจริญสัมมาสังกัปปะเจริญกัมมันตะนะพูดมีหลงหลายรอบเลยนะเนี่ย พูดหลงหลายรอบแล้วเนี่ย
มันดึกแล้วครับ
จนต้นสัมมาสังกัปปะ สัมมากัมมันตะโอ้ยเนาะ พี่จะเบอร์ละ อ๋อจนต้นอภิชาโลยนิดจนต้นสัมมากัมมันตะนะสัมมากัมมันตะเนี่ย มันผลิดอกออกผล และได้เมล็ดงอกต้นใหม่เป็นสัมมาอาชีวะ แล้วก็ยังใช้อะไรแล้วก็ใช้ในส่วนของสัมมาทิฏฐิเจริญสัมมาอาชีวะ ใช้สัมมาวายามะเจริญสัมมาอาชีวะใช้สัมมาสติเจริญสัมมาวายามะจนสัมมาวายามะเนี่ยเจริญงอกงามไพบูลย์ผลิดอกออกผล พระองค์ตัดไว้แค่นี้นี่การเดินมรรคในส่วนสาสวะ นะที่เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลแก่ขันธ์แล้วแต่สำนวนแปลนะสำนวนแปล แต่กระบวนการทำมาอย่างนี้ตลอด กระบวนการทำแบบนี้มาตลอด แล้วเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เห็นไหมว่าตัวของ มรรคเนี่ยจะเกิดไล่ลำดับกันมาจนถึงตรงนี้ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยคืออะไรตรงนี้คือศีลบริบูรณ์แล้วนะ มาถึงตัวสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ยศีลบริบูรณ์แล้วนะ พอศีลบริบูรณ์เนี่ย อันนี้คือเป็นศีลของพระอริยะละ อริยกันตศีล นะ เป็นศีลของพระอริยะ อันนี้คือเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน นะการเดินมรรคในส่วนสาสวะเนี่ยเมื่อมาถึงตรงเนี้ย ศีลบริบูรณ์แล้ว นะ อันนี้คือพระองค์พูดจริงๆรายละเอียดอาจจะพระองค์จะพูดละเอียดกว่านี้แต่นี่ผมพูดสรุปคร่าวๆและยกตัวอย่างของผมเองนะใช้คำว่าตัวอย่างของผมเองพระองค์ไม่ได้ตัดเรื่องของต้นไม้ต้นพืชอะไรนี้หรอกแต่ว่าผมเห็นภาพอย่างนั้นผมก็พูดตามที่ภาพที่ผมเห็น นะว่ามันเกิดเป็นรุ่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 นกันมาเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าโผล่มาปุ๊บสัมมาสังกัปปะจะโผล่มาเลยโดยสัมมาทิฏฐิยังไม่มี ไม่ได้นะครับไม่ได้มันจะต้องไล่รุ่นกันไล่ตัวสัมมาทิฏฐิต้องเจริญงอกงามไพบูลย์ก่อนตัวสัมมาสังกัปปะคือมรรคองค์ที่สองถึงจะเจริญเพราะมรรคตัวที่สองเจริญมรรคตัวที่สามถึงจะเจริญ สามเจริญแล้วมาสี่สี่เจริญแล้วมาห้า จบที่ห้าปุ๊บอันเนี้ยศีลบริบูรณ์ ก็ เข้าสู่ความเป็นโสดาบัน นี่การเดินมรรคในส่วนสาสวะอันนี้คืออยู่ในมหาจัตตารีสกสูตรจริงๆอยากให้ทุกคนที่ฟังแล้วนะสนใจนะพระสูตรนี้ดีมากนะครับแนะนำเลย ไปศึกษาแล้วลองอ่านนี่ผมอาจจะพูดตกหล่นก็ได้ เวลาไปอ่านเนี่ยอ่านช้าๆ
ไม่เยอะมากครับ ไม่เยอะมากไม่ยาวมากครับ
อ่านช้าๆอ่านค่อย
<laughs> ประมาณ 6-7หน้าได้
ๆค่อยๆอ่านทำความเข้าใจครับค่อยๆอ่านทำความเข้าใจไปแล้วก็เราจะรู้เองว่าสิ่งที่ผมพูดตรงกันไหม อย่างเงี้ยถ้าเกิดตรงก็ถือว่าโอเคผมเข้าใจถูกถ้าไม่ตรงมาช่วยบอกด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็มาศึกษาด้วยกันอย่างเงี้ย ถ้าไม่ตรงตรงไหนเรา มาคุยกันมาดูกันอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือส่วนของมหาจัตตารีสกสูตรส่วนที่สอง คราวนี้ส่วนที่สามเนี่ยส่วนที่สามนี่เป็นชื่อพระสูตรเลย เป็นที่มาของชื่อพระสูตร ซึ่งในแต่ละพระสูตรเนี่ยมันจะมีที่มาของชื่อพระสูตรอยู่แล้วล่ะที่เกี่ยวข้องกับเนื้อพระสูตรที่พระองค์ได้ทรงตรัส ก็คำว่ามหาคำว่าจัตตารีสกะ จัตตารีสกะแปลว่า40นะครับ จัตตารีสกะแปลว่า40เพราะนั้นพระองค์พูดถึงธรรม40ประการขึ้นมา คือถ้าอ่านผมพูดย่อแล้วกัน ผมพูดย่อ ถ้าต้องการละเอียดอยากให้ลองไปศึกษาเองอ่านเองแต่ถ้าไม่เข้าใจหรือได้ความยังไงลองมาคุยกันมาสนทนากันแล้วก็เราจะได้กระจ่างมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ นะ ส่วนที่4พูดถึงธรรม40ประการนะครับอันนี้พระองค์จะไม่พูดแค่มรรคมีองค์8แล้วนะพระองค์จะพูดเรื่องของมรรค10นะครับพระองค์จะพูดถึงมรรค10ขึ้นมานะครับ คราวนี้จากมรรค8มามรรค10เพิ่มอีก2ข้อ คืออะไรนะครับเราไล่มรรค8ก่อนเราไล่มรรค8ช้าๆเนี่ยเริ่มจาก1สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันเดี๋ยวก่อนสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะถูกสัมมาชีวะ แล้วก็สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้8แล้วนะ คราวนี้มาสู่มรรคองค์ที่9นี่คืออะไรนี่คือสัมมาญาณะญาณะแปลว่าญาณหรือความรู้ สัมมาก็แปลว่าชอบหรือถูกต้องเนี่ยก็คือมีความรู้ชอบ ในมรรคองค์ที่9มาถึงมรรคองค์ที่10ก็คือตัวของสัมมาวิมุตตินะสัมมาวิมุตตินี่คือความหลุดพ้นชอบ นะ มันมีนะคนที่มีญาณผิดอ่ะมิจฉาญาณะก็มีมิจฉาวิมุตติก็มีนะอย่างเช่นใครอย่างเช่น อุรุเวลกัสสปะเนี่ยนะเขามีมิจฉาวิมุตติ ตอนที่พระองค์ไปที่อยู่ที่โรงบูชาไฟที่มีพยานอะไรนะมีงูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เรื่องนั้นแหละเป็นชฎิลผู้พี่อ่ะอุรุกัสสปะ ชฎิลผู้พี่อ่ะ แล้วก็บอกว่าโอ้สมณะรูปนี้ก็เก่งเนาะมีฤทธิ์มากนะแต่ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราอย่างเงี้ยก็พูดคำนี้บ่อยมากเลย แล้วก็เราก็จะเห็นว่าท่านเนี่ยหลงตัวเอง ก็คือมีอย่างเงี้ยเรียกว่ามิจฉาวิมุตติคือหลุดพ้นผิด นะคิดเองเออเองว่าตัวเองบรรลุแล้วเป็นอรหันต์แล้วอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็คือยังเป็นปุถุชนอยู่เลย อย่างเงี้ย การจะเป็นพระอรหันต์เนี่ยถามว่าเอาแค่โสดาบันน่ะถ้าเขาไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพุทธเจ้านะไม่ได้ยินได้ฟังจากธรรมจากพระองค์หรือสาวกของพระองค์ไม่ใช่ฐานะเลยที่ใครคนใดคนหนึ่งจะเป็นอริยะขึ้นมานอกจาก ปัจเจกพุทธเจ้าหรืออรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเท่านั้น นะครับเท่านั้น เพราะนั้น คนที่เป็นโสดาบันสกทาอนาคาหรือแม้แต่พระอรหันต์ที่เดินตามมาภายหลังนี่ไม่ใช่อรหันตสัมมาสัมพุทธะนะเป็นพระอรหันต์เนี่ย ทุกคนจะต้องล้วนได้ยินได้ฟังธรรมจากพระองค์หรือสาวกของพระองค์เท่านั้นถึงจะสามารถเป็นอริยะได้เพราะนั้นอุรุเวลกัสสปะเขาไม่เคยเจอ เขาไม่เคยเจอเขาไม่รู้ด้วยว่าพระองค์เป็นใครด้วยซ้ำไปนะ เขาไม่รู้ด้วยว่าพระองค์เป็นใครด้วยซ้ำไปเนี่ยคือตัวของมิจฉาวิมุตตินะ เขาหลุดพ้นผิด เพราะฉะนั้นมรรค10องค์พูดถึงมรรค10องค์อันนี้พูดถึงสัมมาสัมมา10สรุปสั้นๆนะ ในธรรม40ประการมีสัมมา10แล้วก็มีมิจฉาอีก10นะมิจฉา10มีอะไร มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจามิจฉาวาจารู้นะเป็นยังไงอันนี้ก็มิจฉาทิฏฐิคืออะไรความเห็นผิดเนี่ย ทานที่ให้แล้วไม่มีผลยันที่บูชาแล้วไม่มีผลเนี่ยหรือคนที่ไม่รู้ยสัจสี่อย่างเงี้ยมองได้หลายแบบนะ อย่างสัมมาทิฏฐิคืออะไรเนี่ย ความรู้ทุกข์นะความรู้เหตุให้เกิดทุกข์ความรู้ทางความรู้ความดับทุกข์ความรู้ทางดำเนินถึงความดับไม่เหลือทุกข์นี่เรียกสัมมาทิฏฐิเพราะนั้นมิจฉาทิฏฐิในมุมนี้คือเขาไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุเกิดไม่รู้ความดับไม่รู้ทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือทุกข์นี่ก็มิจฉาทิฏฐิ พูดได้หลายในเหมือนกัน มิจฉาสังกัปปะคืออะไรเขาไม่ได้ดำริออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนเขายังจมกาม นะอยู่กับความพยาบาทอยู่ความเบียดเบียน เนี่ยคือเขาอะไร เขาดำริผิด ความคิดเขานั่นแหละคิดไปทางกามคิดไปทางพยาบาทคิดไปทางเดือดแค้นยังให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนเปล่าๆอันนี้คือคนที่ยังมีมิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวาจาเป็นยังไงทุกคนรู้แล้ว พูดโกหกส่อเสียดหยาบเพ้อเจ้ออย่างเงี้ยเห็นไหมในไล่ฝั่งมิจฉานะ มิจฉากรรมันตะอะไรเนี่ยเราทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง นะเราเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้แล้วก็เราประพฤติผิดในกาม นะประพฤติผิดในกามทั้งหลายใช้คำว่าทั้งหลายด้วย กาเมสุ กามทั้งหลาย แล้วก็ตัวของมิจฉาชีวะเนี่ยการอะไร การคดโกงการล่อลวงการตลบตะแลงการเอาลาภต่อลาภการมอบตนทางที่ผิดนี้เป็นมิจฉาอาชีวะเนี่ยมิจฉา มาถึงตัวของมิจฉา วายามะพยายามผิดอ่ะ พยายามผิด ตรงข้ามกับพยายามถูกนะพยายามผิดยังไง อกุศลที่ยังไม่เกิดทำให้เกิดขึ้น อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นไป กุศลที่ยังไม่เกิดเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็ละไปเนี่ย มิจฉาวายามะ ตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกับสัมมาวายามะ เห็นไหม มิจฉาสติสติไม่ได้อยู่กับกายเวทนาจิตธรรมไปอยู่ที่อะไรก็ไม่รู้ ไปอยู่ที่เป็นที่ตั้งแห่งความเป็นอกุศลนะที่พี่บอกอะรูปรสกลิ่นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ มีสติแล้วมันก็มีทั้งราคะมีทั้งปฏิฆะในนั้นนะอันนี้เป็นสติที่ไประลึกได้ในธรรมที่เป็นที่ตั้งของอกุศลเหล่านั้น แล้วก็ตัวมิจฉาสมาธิอย่างที่พูดไปแล้วก็คือ มีจิตตั้งมั่นอยู่กับความเป็นอกุศลคือเป็นอโยนิโสยาวนานเลยอโยนิโสต่อเนื่องยาวนานเนี่ยคือจิตตั้งมั่นอยู่บนความเป็นอกุศล อย่างเดียว นะ อกุศลล้วนๆอย่างเดียวสัมมาสมาธิคือกุศลล้วนๆอย่างเดียวคือเป็นเอกคตาไงเอกะนะเอกะก็หนึ่งเดียวเลยนะอารมณ์เดียวเลย นะ อันนี้ก็อารมณ์เดียวเหมือนกัน สมาธินี่คืออารมณ์เดียวนะแต่มิจฉาสมาธิคืออารมณ์อันเป็นอกุศลอย่างเดียวเลย แล้วก็มาถึงมิจฉาญาณะก็คืออะไร เป็นเรื่องของญาณคือความรู้ที่รู้มาผิด นะรู้มาผิดซึ่ง ก็มีเยอะแยะนี่ มีเยอะแยะในครั้งพุทธกาลเยอะแยะในพวกหลายลัทธิอย่างเงี้ย เหมือนกับมัคคาริวาสอะไรที่แบบที่ผมบอกเร็วที่สุดอะไรต่างๆพระองค์พูดแบบมีความเห็นผิดมากเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้ที่เขามีมาเขาก็นั่นก็คือรู้มาผิด แล้วตัวสุดท้ายคือมิจฉาวิมุตติที่พี่พูดไปแล้วก็คือเรื่องของนั่นแหละยกตัวอย่างเช่นอุรุเวลกัสสปะเขาก็ว่าพระตถาคตก็เก่งนะ แต่ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราเห็นไหม เขาก็ยังหลงตัวเองว่าเขาหลุดพ้นเป็นอรหันต์แล้วอะไรเงี้ย ประมาณอย่างนั้นอันนี้ ตอนนี้มี20แล้วนะสัมมา10ถูกไหมมิจฉา10แล้วคราวนี้ แล้วมันเป็น40ได้ยังไงมันเป็น40ได้ยังไงตอนนี้มีอยู่20แล้วนะ พระองค์บอกว่า กุศลที่เกิดจากสัมมาทิฏฐิอีกหนึ่งส่วนนะ แตกออกมาเลยนะแตกออกจากมรรคตะลงนะ มิตรก็คือมีอะไรมีสัมมาทิฏฐิและกุศลอันเกิดจาก สัมมาทิฏฐิ นะพอมาตัวที่สองสัมมาสังกัปปะและพอแตกออกมาก็เป็นกุศล อันนี้คือไปอ่านรายละเอียดเองกุศลที่เกิดจากส่วนของตัวนี้ เพราะฉะนั้นทุกตัวเนี่ยจากสัมมา10เนี่ยจะแตกเป็นกุศลอีก10กุศลอันเกิดจากสัมมานี้ใช้คำว่ากุศลอันเกิดจากสัมมา ง่ายๆคราวนี้พอไปฝั่งมิจฉาไล่ตั้งแต่มิจฉาทิฏฐิจนถึงมิจฉาวิมุตติ10ข้อเนี่ย มิจฉา10เนี่ย ก็เป็นบาปอกุศลธรรมอันเกิดจาก มิจฉาทิฏฐิ นะบาปอกุศลธรรมอันเกิดจากมิจฉาสังกัปปะ บาปอกุศลธรรมเกิดจากไล่ไล่ไล่ไปทุกอันเลยจนถึงบาปอกุศลธรรมที่เกิดจากตัวมิจฉาวิมุตติ รวมทั้งหมดธรรมนี้คือธรรม40ประการเป็นที่มาของชื่อของ จัตตารีสกะ น่าจะประมาณนี้จริงๆจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อีก นะที่เป็นละเอียดลงไป คือต้องอ่านและทำความเข้าใจ อันนี้คือพูดแค่คร่าวๆนะครับพูดคร่าวๆพูดคร่าวๆ